อ้าวตกลงคลิปนี้ น้ำดื่มสิงเขาจ่ายค่าโฆษณาเราใช่ไหมเนี่ย
แกงส้มปลาหมึก
แกงส้มใส่ปลาหมึกเลยนะ
แกงส้มปลาหมึกใส่มะละกอ
มันจะกินได้จริงๆอ่ะ
ได้
ทำกินหรือทำทิ้งเนี่ยวะ
ทำกินดิ
เอาแล้ว กะปิกับมะขามใส่ตอนไหนอ่ะ
ลืมใส่กะปิ
<laughs> กูก็ว่าอยู่มึงบอกมึงจะใส่กะปิอ่ะ โอ้มีลงคาถาด้วยโอ้โห สูตรไหนวะเนี่ย
สูตรความอร่อย
มึงท่องคาถาแล้วเป่าไปเมื่อกี้นะ เอามาแกงส้มเลยนะเพิ่งเคยเจอนี่แหละวะปกติหมึกแบบนี้เขาทำอะไรกินวะ
ย่าง
เหรอ มึงเอามาแกงส้มเนี่ยนะมันจะไม่เหม็นหรอวะ มีกลิ่นปะ
หอม
เขาแกงแบบนี้ใช่ไหมเขาแกงแบบนี้หรือว่ามึงแกงแบบนี้วะ
กูแกงแบบนี้
เออมึงต้องพูดให้มันถูกหน่อย
แกงส้มปลาดุกปลาช่อนปลานิลปลาอะไรมีแล้ว แกงส้มปลาหมึกดิทีนี้
อันนี้มั่วจริงว่ะหุงแบบไหนวะเนี่ยข้าวอะ
จะหุงแบบบ้านๆนะ
บ้านๆอีกแล้วแกงส้มปลาหมึกนี่กูก็งงกับมึงพอแล้วเนี่ย
รสชาติพอได้ไหม
อร่อยอยู่วะ อร่อยแบบไม่น่าเชื่อ <laughs> มันไม่น่าจะกินได้ด้วยซ้ำอ่ะ เฮ้ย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 เดี๋ยวไม่ได้กินน่ะ หิวอีกแล้วอ่ะ ทำเลยดีกว่าหิวแล้ว ฮะ
อะไร
แล้วยังไม่พร้อม
พร้อมแล้ว
พร้อมก็ทำเลยทั้งนั้นน่ะ หิวแล้ว รอบนี้ทำอะไรวะ รอบนี้ทำอะไรแกงส้ม
แกงส้ม
แกงส้มอะไรวะ ฮะ
แกงส้ม
เหลืออะไรให้ทำมั้งเนี่ย โอ้ของหมดแล้วอ่ะ พรุ่งนี้ไปซื้อมาใหม่นะ เน่าละมั้งปลาหมึกเนี่ย มันเป็นเป็นฟองแล้วอ่ะ อ้าวตกลงคลิปนี้ น้ำดื่มสิงเขาจ่ายค่าโฆษณาเราใช่ไหมเนี่ย ฮะ ใช่ปะ จะบอกแล้วมึงตำพริกแกงเองนะ
ทำเอง มีอะไรทำได้เราก็ทำดิ
ใส่อะไรมั่งอะ
พริก ต้นหอม
ตำพริกแกงเขาตำกันยังไงวะ
เออ ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันแหละ
จะได้กินเมื่อไหร่เนี่ย
ใส่พริกใส่หอม แล้วก็ใส่เคย
ใส่หอมแดงเหรอ
หอมแดง
พริก
พริก
กระเทียมอ่ะ
กระเทียมใส่
มะขามเปียกด้วยเหรอวะ
ขามเปียก มะขามเปียกไม่ใส่
แล้วพริกไอ้เม็ดเล็กๆพริกขี้หนูนั้นใส่ด้วยเหรอ ใส่ปะ
ไม่ใส่
ไม่ นึกว่าใส่ เฮ้ยมือไม่เอานะ
เออไม่มีมือรุ่นนี้ ใส่เข้าไป กระเทียม แกะเปลือกไหม
ไม่รู้ดิ แล้วมันแกะเวลาปกติ <laughs> มันแกะหรอมั้ง กระเทียมมันเล็กๆมันแกะด้วยเหรอ
ตามไป
พริกแกงแบบไหนนะ ไอ้นี่อะไรวะใส่กะปิด้วยเหรอวะ
ใส่เคย
แต่พริกแกงตำเองน่าจะหอมกว่าซื้อนะ ใช่ป่ะ
หอมกว่า
เพราะว่าถ้าเราไปซื้อเขาไม่ได้ตำแบบเรา
ใช่ไง อันนั้นเขาตำไม่นาน
อืม
ขึ้นลา
ไม่สดใช่ไหม
ไม่สด
มันต้องตำถึงไหนวะถึงจะได้อะ
ตำมันละเอียดเลยดิ
เหรอ สู้โคกหินไม่ได้นะถ้าตำแบบเนี้ย
ใช่ไงเที่ยวหน้าซื้อโคกหินไหม
ตำให้ละเอียดเลยเหรอ
ละเอียดดิ
โอ้ถ้างั้นเดี๋ยวนั่งรอก่อนนะ <laughs> เมื่อยแล้ว วันนี้จะได้กินไหมเนี่ย
จะกิน ทีนี้เขาเรียกตำมันบ้านเขาเรียก
เอาไหนบอกตามพี่แกง
พริกแกงบ้านบ้าน
เออ ไฟจะดับก่อนแล้วมั้ง
เอาถ่านใส่ให้หน่อยดิ
ใส่เยอะป่าวะ ก้อนมันใหญ่วะใส่ก้อนเดียวก็พอมั้ง
ตอนเดียวก็พอ เฮ้ยไม่พอไม่พอไม่พอ
<laughs> ก้อนมันใหญ่อยู่นะ
ใกล้ละใกล้ละได้ละ
ใส่มะละกอเหรอวะ
ใส่มะละกอดิ แกงส้มปลาหมึก
แกงส้มใส่ปลาหมึกเลยนะ
แกงส้มปลาหมึกใส่มะละกอ
มันจะกินได้จริงๆอ่ะ
ได้
ทำกินหรือทำทิ้งเนี่ย
ทำกินดิ
รู้สึกเหมือนตั้งใจเหลือเกินตำทิ้ง <laughs> เอาแล้ว กะปิกับมะขามใส่ตอนไหนอ่ะ
ลืมใส่กะปิ
<laughs> กูก็ว่าอยู่มึงบอกมึงจะใส่กะปิอ่ะ
อืม
ใส่เยอะแบบวะ
ใส่มีกลิ่นหอมไม่ใช่ ใส่หน่อยเว้ย เก็บไว้เก็บไว้ ชิมกัน
รสชาติเป็นไงวะเค็มไหม
โอ้ยเค็ม
ถ้าเค็มถ้าใส่เยอะก็เค็มอะ
นัวไม่กลัวใคร
ใส่ไปเยอะเลย แล้วมะขามใส่ตอนไหนอะ
เออ ตอนน้ำเดือด เป็นน้ำพริกกะปิเลยไหมเนี่ย
ใช่เหรอ แล้วพริกกะปิก็ใส่พริกขี้หนูไม่ใช่เหรอ ชิมอีกแล้ว เป็นไงรสชาติ
โอ้ย
เค็มอ่ะ
เผ็ดอย่างเดียวดิ
อ๋อพริกแห้งนะเผ็ดดิ โอ้มีลงคาถาด้วยโอ้โห สูตรไหนวะเนี่ย
สูตรความอร่อย
มึงท่องคาถาแล้วเป่าไปเมื่อกี้นะ
ไม่ work ไม่ work เออ
อันนี้ถูกสูตรจริงไหมเนี่ย
ถูกดิ
แล้วข่าตะไคร้ไม่ใส่ใช่ปะแกงส้มอ่ะ
ไม่ใส่
ตกลงมันใส่หรือไม่ใส่วะ
ไม่ใส่ เอาแบบเข้มข้นเนื้อเยอะๆเนาะ เอาหน้า
รสชาติมันจะออกมายังไงวะเนี่ย เดาไม่ออกเลย เอาอะไรอีกอะ ถาดเหรอ โอ้ <laughs> บอกแล้วแขวนอย่างนั้นแล้วเอาออกไม่ได้
จะเอาแบบสับเลยจะเอาแบบฝาน
ฮะ แบบไหนอะแบบไหนที่ว่าเขาทำกันนะแกงส้มอะ มะขามใส่ตอนไหนวะ
เอาทีละอย่างก่อนดี
ไม่สงสัยไงกลัวมึงลืมอีก
ไม่ลืม
พอไหมมะละกอ
พอ แค่นี้พอแล้ว
ไม่มีอีกลูกหนึ่งไม่ใช่เหรอ
พอแล้ว อุ้ย
เอามาแกงส้มเนี่ยนะ
อุ้ย
เพิ่งเคยเจอนี่เหรอวะ
อุ้ย
ปกติหมึกแบบนี้เขาทำอะไรกินวะ
ย่าง
เหรอ มึงเอามาแกงส้มเนี่ยนะ มันจะไม่เหม็นเหรอวะ มีกลิ่นปะ
หอม
ฮะ
ใส่เป็นตัวเลยไหม
ไม่รู้ดิมันต้องผ่าอะไรออกเปล่าวะ
มันมีแต่ตาออกอย่างเดียว
เออ
ไม่ต้องผ่าก็ได้มั้ง
เฮ้ยมันก็หั่นหน่อยก็ได้มั้งมันจะคำใหญ่เกินไปหรือเปล่าวะ เฮ้ยไม่เปรี้ยวเหรอ
ถ้ามันจะเรียกแกงส้มเหรอ
แต่เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้ามันส้มเกินก็เติมน้ำเข้าไป
อืม ข้างในมีอะไรวะ
นี่ไง
คืออะไรอ่ะ
ข้างในมัน ข้างในมัน
กินได้มันอะ อะไร
หืม
แล้วที่มึงใส่ใส่ไปในกระมังอะนะคืออะไร จะกินทั้งนั้นเลยเหรอ
กิน
ขี้มันเหรอวะ
เขาเรียกไอ้หมึกมัน
เคยทำไหมเนี่ย
เลยดิ
ปกติทำอะไรกินวะ
แกงส้มปลากระป๋อง
อ๋อแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับปลาหมึกพูดถึงว่าปลาหมึกอะมึงทำอะไรกิน ปลาหมึกอันเนี้ย
ต้มยำ
ต้มยำ
อืม
ก็คือแล่อย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็ไปต้มยำ
ใช่
ไม่ใช่ไข่มันนะเว้ยเอาทิ้งนะ มันคืออะไรกันแน่
ไม่รู้
เอ้าหายไหนบอกว่าเคยทำไงปลาหมึกนี้
โอ้โหหอมพริกแกงหายไป
แกงทำเองก็หอมอะ แล้วตอนนั้นที่มึงกินต้มยำมึงออกแบบนี้ไหม
ใส่ทั้งตัวเลยดิ
เหรอต้มยำมึงอะนะ อ้าว
ไอ้นี่ทำแบบกินง่าย
อยากรู้ว่าคืออะไรวะไอ้ลูกกลมๆนะ
ๆไหน ตับมัน
โอ้ยมันก็พูดมั่วไอ้ห่ามันขี้มันหรือเปล่า หรือว่าหมึกมันวะหรืออะไรวะ
ถุงหมึกมันเนี่ย
ไม่ใช่ว่าไข่มันนะแจ๊บมึงเอาทิ้งอะ
ไข่มันอยู่นี่ขาวๆเนี่ย
มันอะไรกันแน่ รู้จริงไหมเนี่ย ไม่ใช่ว่าเอาไข่เอาไข่ทิ้งเอาขี้ไว้
โอ้โห
หรือแต่อยากกินหมึกไข่อยู่วะ นึ่งมะนาวนะ
เออเดี๋ยวทำให้กินวันหน้า กูเพิ่งลองทำนี่แหละแกงส้มปลาหมึกเนี่ย
กูก็ไม่เคยเห็นหรอก มีแต่แกงส้มปลากระป๋อง แกงส้มปลาที่เขาใส่อะปลานิล ปลาช่อน
เออ
งั้นปลาหมึกมาใส่มันจะกินได้เหรอวะ มันจะกินได้หมดเหรอมั้ง รสชาติอีกเรื่องหนึ่งนะ
ต้องลองต้องลอง
เขาแกงแบบนี้ใช่ไหม
อืม
เขาแกงแบบนี้หรือว่ามึงแกงแบบนี้วะ
กูแกงแบบนี้
เออมึงต้องพูดให้มันถูกนะ
อืมโคตรหอม
เนาะ
ปลาหมึกใส่ที่หลังใส่แล้วก็วาง ใส่น้อยอร่อยน้อย อืมเผื่อไม่อร่อย
มีการเผื่อ <laughs> มีการเผื่อด้วย
อืมเกลือ อย่าไปใส่เค็มเยอะ เพราะปลาหมึกมันเค็มอยู่แล้ว น้ำตาลนิดหน่อย
ครบรสใช่ไหม
น้ำยังไม่ร้อนเลย
อืม
แต่กินแกงส้มมาแล้วอ่ะ
อะไรวะ ทำหน้าแปลกๆวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มะขามมันไม่เปรี้ยวเหรอ
โอ้ยชิมดูไหม
ไม่อะ มันยังไม่ละลายหรือเปล่าที่ใส่ไปอะ
อ่ะแถม โอ้ย เปรี้ยวเว้ย
เปรี้ยวแล้วเหรอ
เปรี้ยวละ บอกแล้วจะใส่มะขามเยอะมะขามเยอะเป็นไงอ่ะ
โอ้ย มึงอะไรเห็นใส่เอาใส่เอา
รอไอ้มะละกอสุกก่อน มะละกอยังไม่สุกเลย ยังดิบอยู่หรือมันจะกินดิบ
เออให้มันสุกหน่อยก็ได้
ๆ เนี่ยแหละข้อเสียก็ว่าฝานหนาสุกช้าฝานบางสุกเร็ว
ใส่ได้เหรอ
ใส่เลย
อืม แกงส้มปลาหมึก สูตรใครวะเนี่ย
สูตรกูนี่แหละ แกงส้มปลาดุกปลาช่อนปลานิลปลาอะไรมีแล้ว แกงส้ม ปลาหมึกดิทีนี้
อันนี้มั่วจริงหรือเปล่าเนี่ย กินได้อยู่แล้วแหละ แต่รสชาติอะไรอีกเรื่องหนึ่ง
โอ้เรื่องรสชาติไม่ต้องพูดถึง ไม่แปลกแหวกแนว เขาเรียกแกงส้มมันบ้าน
บ้านจริงเหรอ ไม่ใช่แกงส้มปลาหมึกเหรอ
แกงส้มปลาหมึกนี่แหละ
เหมือนไอ้นี่เลยวะ เหมือนพวกคนเกาหลีกินอะ แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรวะที่มันเป็นน้ำแกงกับปลาหมึกอะ
กูก็ไม่รู้
อืม
เรื่องสุกมันสุกแล้วล่ะแต่สุกแบบมีเดียมเลยอะตอนนี้
สุกยังไงก็ได้ขออย่างเดียวอย่าขี้แตกอะ
เออไม่แตก ชิมดูก่อน
ชิมมัน <laughs> ชิมเหรอชิมหรือว่ากินวะน่ะ เป็นไง คาวปะ
อืม จี๊ดจ๊าด
เดี๋ยวขอชิมน้ำหน่อยดิ
ขาดเปรี้ยวไหม
อืม มึงว่าขาดเปรี้ยวเหรอ เฮ้ยแต่กูว่าพอดีแล้วอ่ะ
พอดี วางเลยนะ
อืม
ปลาหมึกสุกมากเดี๋ยวมันจะเหนียว
เออ หุงแบบไหนวะเนี่ยข้าวอ่ะ
จะหุงแบบบ้านๆ
บ้านๆอีกแล้ว แกงส้มปลาหมึกนี่กูก็งงกับมึงพอแล้วเนี่ย
รสชาติพอได้ไหม
อร่อยอยู่อ่ะ อร่อยแบบไม่น่าเชื่อ <laughs> มันไม่น่าจะกินได้ด้วยซ้ำอ่ะ
ชั่วโมงหนึ่ง
รอใช่ไหม โอ้โห พอดีหิวเป็นลมหน้ามืดก่อนแล้วนี้นะ
ทำทอดไข่ก่อน
แต่อะไรมั่งอะไข่อะ
ใส่ทุกอย่างที่ขวางหน้า
เหลืออะไรมั่งให้ใส่อะ
เหลือที่ ว่าสองลูกพอไหม
พอเหรอ
พอ
ถามไปเลย เบิ้ล เออให้มันเหลือสาม
ใส่หน่อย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  ใส่เสียบเลย พอ ปลาหน่อย ใส่หมด
ใส่อะไรเยอะวะ
อ้าว
โอ้ย
เอา พอ
เค็มแล้วแหละกูว่า
เฮ้ยมันหลายลูกมันหลายลูก
ข้าวไปถึงไหนแล้ววะ
เปิดดูดิ
โอ้ เหมือนจะสุกแล้วนะ
ฝีมือไหมหุงข้าวฝีมือไหม
อืมใช้ได้อยู่ พอละมั้ง
นี่กัน
มีชิมด้วยเหรอวะ โอ้
สุดยอดสุดยอดสุดยอด ข้าวสุกยัง
สุกแล้วนั่นน่ะ
แล้ว
ร้อนแบบวะ
ออกเลย โอ้แมวออกก็ได้มั้ง
แล้วแต่เลย โอ้ย เอาแบบฟูๆเลยใช่ไหม
ใช่
จานล่ะ ทอดไข่ใส่จานไหนเฮ้ย
จานไหนวะ
อ้าวรู้เลยจานไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทอดไข่ใส่จานไหนอ่ะ อือหือ
เลือกเชฟเชฟเชฟ แบบไหนแบบมีเดียมเลไหม
เฮ้ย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  เดี๋ยวไม่ได้กินน่ะ เล่นสว่าเสียวเลยห่าเอ้ย
อู้สวยงาม ไปเสร็จ จัดใส่จาน
ใส่จานไหนวะ กินแต่ไข่ก็พอแล้วมั้ง
เออ เฮ้ย ของแปลกมึงไม่กินมั้งเหรอ
แกงอ่ะ แกงอ่ะ มีการอุ่นด้วยเหรอ
อุ่นอุ่นไหมอุ่นไหมกูกินรักกู ไหน ตะเกียใส่ตัวไม่ตัวใหญ่
มันโหดเหรอ
เออ
เออ
อืม
นั่นแหละพอ
ตักแล้วนะข้าว
อืม
ชิมก่อน
กินได้ไหมนะปลาหมึกอ่ะ
ได้ดิ แซ่บเฉย
นะ อะไรวะปลาหมึกหรือไข่
ไข่
อืม อืม
อืมปลาหมึกอร่อยเฉยว่ะ
อร่อยก็หิวเนี่ย
อร่อยดิ โอ้ซื้อมาตัวเท่าแขนเหลือตัวเท่านิดเดียว
ข้าวกำลังดีเลยว่ะ
ไม่ใช่เหรอ
อืม สุกพอดีอ่ะ น้ำจางหมดแล้วเหรอ
ชายัง
อืม ทำไมกินข้าวอร่อยแต่ว่ามื้อนี้
เอาดี
จริงๆ สงสัยหิวมาทั้งวันอะเพิ่งได้กินอะก็เลยหิวนี่ก็เลยอร่อย เอาน้ำชาหน่อยไหม
ๆน้ำชามาก็ดี อืม
โอ้ยสุดยอดเลยวะ
เปรี้ยวพอดี
ไอ แกงส้มปลาหมึกอะแม่งเข้ากับไข่ที่ไหนเลย
เปรี้ยวพอดีอ่ะ
เออ
มันเปรี้ยวมะขามด้วยไง ถ้ามึงไม่ตักออกนะมึงมะขามอ่ะ <laughs>
เปรี้ยวยากเลย
เปรี้ยวกว่านี้อีก กูไม่เคยหุงข้าวเหมือนกันนะเว้ยเนี่ย แต่กูจำพ่อที่พ่อกูสอนไง ที่พ่อกูทำไง
กำลังดีอ่ะ ผมว่าดีเลยแหละจริงๆไม่แฉะไม่ ไม่แข็ง เอาอันนี้น้ำชา ชาอูหลง <laughs> เป็นไงชาอูหลง เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการทำชาอูหลง
ขนาดมันสุกแล้วมันยัง กรอบมะละกอ
เออมันไม่เหนียวว่ะปลาหมึกอะ
ปลาหมึกมันสด ปลาหมึกต่างจังหวัดแต่มันหลายคืนแล้วไง
อืม
แกงส้มปลาหมึกข้าวผัด
เมนูนี้ผ่านเลยวะสองเมนูนี้ มา
เนาะ
ส่วนแก้ว